ใช่ครับแหวนวงนี้เนี่ยผมทำมาสักพักแล้วฮะก็จริงๆ ถ้านับเป็นเวลาก็ประมาณเกือบปีแล้วถามว่าทำไมผมเพิ่งจะมารีวิวเอาตอนนี้ใช่ไหมฮะก็คือทาง Insignia Bangkok เนี่ยเขาจะมีจัดเป็น Anniversary Sale นะครับก็จะจัดทุกๆปี เริ่มสักประมาณปลายๆสิงหานะฮะแล้วก็ไปจนถึงต้นๆกันยาครั้งที่แล้วที่ผมซื้อเข้ามาเนี่ยก็คือผมทำเอาช่วงโปรโมชั่นเขานี่แหละซึ่งพอแหวนมันเสร็จมาเนี่ยมันก็หมดโปรแล้วแน่นอนนะฮะเพราะว่าช่วงโปรโมชั่นเขาก็งานเยอะผมก็เลยไม่อยากรีบป้ายยาทุกคนนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวพอป้ายไปเนี่ยก็จะไปทำตอนที่มันไม่มีโปรนะฮะก็เลยเว้นช่วงมาปีหนึ่งมาทำตอนนี้แหละ ก็อดใจกันอีกนิดหนึ่งเขาน่าจะมีโปรถ้ามีนะฮะก็จะได้ลดราคากันณวันนี้ที่ผมกำลังอัดคลิปเนี่ยมันคือวันที่31กรกฎาคมนะฮะซึ่งมันก็ใกล้จะเป็นช่วงโปรแล้วแต่ว่าก็ยังไม่มีสัญญาณว่าจะมีโปรออกมานะครับก็ถ้ามีก็ดีถ้าเกิดว่ามันไม่มีผมก็ยังสามารถที่จะใช้ประสบการณ์ของผมเนี่ยในการยืนยันกับทุกคนว่ามันเป็นแหวนที่คุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์ซึ่งคุ้มค่ายังไงบ้างเนี่ยเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังกันครับ เรื่องที่ผมจะเล่าเนี่ยมันละเอียดนิดนึงนะครับผมจะขอเล่าตามไทม์ไลน์ที่ผมสั่งทำแหวนเลยเพราะว่าคุณค่าของแหวนวงนี้มันไม่ได้อยู่แค่เป็นโลหะชิ้นหนึ่งที่อยู่ในกล่องกล่องนี้นะครับมันมี detail อะไรอีกหลายอย่างเหมือนกันที่ต้องเล่าให้ฟังกันจริงๆข้อมูลที่ผมจะเล่าให้ทุกคนฟังเนี่ยมันอาจจะไม่อัปเดตสักเท่าไหร่แล้วนะครับเพราะว่ามันก็ปีหนึ่งมาแล้วที่แน่ๆคือราคาน่าจะขึ้นไปนิดหน่อยนะครับแล้วก็มีเรื่องของค่าออกแบบที่ตอนนั้นน่ะเขาออกแบบให้ฟรีแต่ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยเขาจะมีค่าออกแบบเพิ่มเติมด้วยอ่ะไปเริ่มสั่งทำแหวนกันเลยฮะเริ่มแรกเนี่ยอยากให้ทุกคนเข้าไปใน IG ของทางแบรนด์นะครับ Insignia Bangkok พิมพ์ติดกันเลยก็เข้าไปหา reference ไว้นิดนึงนะฮะว่าแหวนที่ตัวเองอยากได้เนี่ยอยากจะให้หน้าตามันออกมาคล้ายๆกับแหวนวงไหนที่ทางร้านเนี่ยมีผลงานออกมาโชว์เยอะแยะมากมายแล้วนะครับก็ save มาเก็บเอาไว้บ้างเพื่อที่ขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราจะทักแชทเข้าไปหาแล้วบอกว่าอยากจะสั่งทำ Signet Ring ลองส่งภาพไปทางช่องแชทก็ได้ครับหลังจากที่ได้คุยกันเนี่ยก็คือให้ดูว่าเราเนี่ยมีจุดประสงค์อยากได้ประมาณนี้นะจะได้มีความเข้าใจที่ตรงกันตั้งแต่แรกเริ่มนะครับแล้วทางเจ้าของแบรนด์เขาชื่อคุณคิดนะครับคุณคิดเป็นคนที่ดีลกับลูกค้าเองทุกคนเลยแล้วก็จะเป็นคนติดต่อกับเราตลอดปัจจุบันผมไม่มั่นใจว่ามีคนมาช่วยหรือยังนะฮะคุณคิดเนี่ยจะส่งภาพหน้าแหวนมาให้ดูนะครับว่าอยากจะทำหน้าแหวนทรงไหนและขนาดเทียบกับสัดส่วนของวงแหวนเนี่ยเป็นขนาดเท่าไหร่ของผมเนี่ยคือเลือกเป็นตัวที่แบบออกคลาสสิกที่สุดเลยก็คือเป็นหน้าแหวนที่เรียกว่า Oxford Oval นะฮะแล้วก็ขนาดหน้าเนี่ยก็จะเป็น standard เลยคือพยายามทำทุกอย่างให้มัน basic ที่สุดซึ่งถ้าใครอยากที่จะทำ Signet Ring แบบปั๊มครั่งได้เนี่ยผมคิดว่าเราก็ลองทำเป็นตัวที่ basic เรียบๆแบบเนี้ยก็น่าจะดีเหมือนกันนะครับได้เริ่มค่อยๆสัมผัสมันไปยกเว้นใครเคยใส่แหวนมาแล้วรู้ขนาดแหวนที่ชอบแล้วอันนี้ก็ตามสบายเลยซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็จะได้เริ่มรู้ราคาแล้วนะฮะว่าแหวนของเราเนี่ย มันจะราคาประมาณเท่าไหร่ซึ่งมันก็จะเกี่ยวข้องกับขนาดของรอบนิ้วเราด้วย นิ้วแต่ละนิ้วของเราเนี่ยมันก็จะมีขนาดไม่เท่ากัน โลหะที่ต้องใช้ในการ เอามาทำเป็นแหวนเนี่ยมันก็จะไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเนี่ยราคาก็จะแตกต่างกันออกไป นอกจากนั้นก็คือเรื่องของวัสดุที่ใช้ด้วยนะครับ ของผมก็ทำเป็นแหวนเงิน ความพิเศษของ Insignia Bangkok เนี่ยก็คือขนาดแหวนเขามันละเอียดมากๆเลยนะครับ หน้าแหวนก็ละเอียดมาก เพราะว่าคุณจะเห็นว่าหน้าแหวน ที่ผมขึ้นไซส์ให้ดูเนี่ยมันก็จะมีเป็น mini standard full แล้วก็ maximum ใช่ไหมฮะเฮ้ย มันมีแค่ 4 ไซส์หรือเปล่า อันนี้ไม่ใช่เลยนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วอันนี้เนี่ยมันเป็นไซส์ตามสัดส่วนของแหวน หมายความว่าผมรอบนิ้ว 49มิลลิเมตรสมมุติคุณรอบนิ้ว 65มิลลิเมตรแบบเนี้ยหน้าแหวน standard ของคุณกับหน้าแหวน standard ของผมเนี่ยมันจะไม่เท่ากัน เพราะว่าพอวงแหวนใหญ่ขึ้น หน้าแหวนก็จะใหญ่ขึ้นตาม 49มิลลิเมตร50มิลลิเมตร51 52 53 ยาวไปเรื่อยๆเนี่ยทุกๆรอบนิ้วจะมีขนาด standard เป็นของตัวเอง มีขนาด full เป็นของตัวเอง มีขนาด maximum เป็นของตัวเอง คือมันละเอียดแบบนั้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่ต้องมานั่งนึกภาพเองว่า ถ้ารอบนิ้วเราเท่านี้เนี่ยเราจะต้องเลือกหน้าแหวนขนาดเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า เขาเทียบตามอัตราส่วนมาให้แล้ว และจริงๆ ไอ้ mini standard full maximum เนี่ยมันไม่ใช่แค่ 4 นะฮะ คือถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่า เฮ้ย full ก็ใหญ่ไป standard ก็เล็กไป คุณอยากได้กึ่งกลางเนี่ยก็สามารถบอกเขาได้เหมือนกัน แล้วก็ลองทำกันดูนะฮะ เพราะว่าเขาจะเริ่มตั้งแต่การพิมพ์ตัวแหวนของคุณนะขึ้นมาใหม่เลย มันจะเป็นการทำแบบอันต่ออันจริงๆ เพราะฉะนั้นมันสามารถปรับแก้ได้ละเอียดยิบเลย วิธีสลักหน้าแหวนเนี่ยก็จะมีหลายวิธีเหมือนกันนะครับ อย่างเช่นใช้เลเซอร์ ใช้มือ แต่วิธีที่ทำแหวนแบบที่ผมทำมาเป็นแหวนที่สำหรับใช้ปั๊มครั่งได้เนี่ย มันจะเรียกว่า 2.5 wax seal impression นะครับ ณ ตอนนั้นเนี่ย รอบนิ้วของผมคือ 49มิลลิเมตรหน้าแหวนคือ standard เพราะฉะนั้นสตาร์ทมาเนี่ยผมจ่ายที่ 4,500 บาทนะครับ แล้วก็ ไอ้เจ้า 2.5 wax seal impression เนี่ยมันจะต้องจ่ายเพิ่มอีก 1,500 บาท คือวิธีสลักหน้าแหวนแต่ละวิธีเนี่ยราคามันไม่เท่ากันนะครับ รวมแล้วเนี่ยตอนนั้นราคาเต็มๆคือ 6,000 บาท แล้วก็ไอ้โปร anniversary เนี่ยมันลด 10%ก็ลด 600 นะฮะ เพราะฉะนั้นเบ็ดเสร็จเนี่ยผมจ่าย 5,400 บาท ย้ำอีกทีนะฮะ อย่าดราม่านะครับ อันนี้คือราคาเมื่อปีที่แล้วและออกแบบฟรี ความพิเศษในพิเศษตรงนี้นะฮะ <laughs> วิธีสลักหน้าแหวนแบบ 2.5 wax seal impression เนี่ยก็คือเขาจะต้องมีการออกแบบลวดลายของเราเนี่ยฮะให้มันออกมาสามารถที่จะใช้ในการปั๊มครั่งได้โดยที่ไอตัว wax เนี่ยมันจะไม่ติดเข้าไปในซอกของแหวน คือถ้าเป็นดีไซน์ที่มันไม่ได้เหมาะสมกับการเอามาใช้งานในลักษณะแบบนี้เนี่ย wax มันสามารถติดเข้าไปใน ตัวแหวนได้นะฮะแหวนเงินหรือแหวนทองชุบทองอะไรของคุณเนี่ยมันก็จะมีสีของครั่งติดอยู่ในซอก ซึ่งทางร้านเนี่ยรับประกันว่าถ้าทำแบบ 2.5 wax seal impression เนี่ยสามารถเอาไปปั๊มได้เลยมันจะไม่ติดเข้าไปในลาย วิธีสลักของทาง Insignia สำหรับวิธีนี้นะฮะเขาก็จะใช้การสลักด้วยเลเซอร์นำร่องไปก่อน แล้วจากนั้นเนี่ยเขาก็จะใช้มือในการขุดให้ลวดลายเนี่ยมันมีมิติแล้วก็มีความคมชัดที่มากขึ้น ถามว่าทำไมต้องเอาเลเซอร์นำร่องไปก่อนนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราต้องยอมรับกันไม่ว่าจะเป็นงานช่างแขนงไหนนะฮะถ้าใช้มือเนี่ยความสมมาตรความมาตรฐานเนี่ยมันจะไม่100%เพราะฉะนั้นการที่มีเลเซอร์นำร่องไปก่อนเนี่ยมันจะให้เส้นที่เนียบแล้วก็คมชัด แล้วมันก็ยังให้ vintage feel ได้นิดนึงแบบก็เรียกว่าเสี่ยงดวงระดับหนึ่งนะถ้าเกิดว่าใช้มือแกะล้วนๆเนี่ยแต่ว่าถ้าใครอยากได้ vintage feel 100% มันก็ต้องใช้มือนะครับ แต่ว่า ค่าแรงของการแกะด้วยมือล้วนๆเนี่ยมันก็จะสูงกว่าด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็รู้สึกว่าวิธีเนี้ยมันเป็นวิธีที่เหมาะสมดีงานเนี้ยบให้ vintage feel นิดๆ แล้วก็ราคาถือว่าไม่แรงนะฮะถ้าเกิดเทียบกับวิธีสลักแบบอื่นๆกำลังจะเล่าให้ฟังว่าจ่ายเงินไปเนี่ยได้อะไรบ้างนะฮะ <laughs> แต่ว่าผมขอพูดเรียกว่าไงดีให้ทุกคนเสียดายเล่นๆแล้วกันตอนนั้นเนี่ยผมโชคดีนะครับก็คือได้ดีไซน์ฟรีแล้วก็การดีไซน์ของทางร้านเนี่ยคือเหมือนเราให้เขาดีไซน์แล้วเขามอบดีไซน์อันเนี้ยให้กับเราตั้งแต่ตอนที่ฟรีเลยนะทางร้านเนี่ยจะส่งไฟล์เวกเตอร์มาให้เราทางอีเมลเลยนะครับ ซึ่ง ไอ้ลวดลายบนหน้าแหวนของผมที่ทาง Insignia Bangkok เป็นคนดีไซน์ให้เนี่ยผมก็ได้ขออนุญาตกับคุณคิดนะครับว่าอยากเอา ลายอันเนี้ยมาดัดแปลงทำเป็นโลโก้ช่องด้วย คุณคิดก็โอเคนะครับเพราะคุณคิดบอกว่าอันนี้มันเป็นดีไซน์ที่เขาต้องให้เรา เพราะฉะนั้นถ้าผมปั๊มแหวนอันนี้ลงในครั่งก็คือจะออกมาเหมือนโลโก้ช่องเลย ซึ่งต้องบอกว่าผมยังไม่เคยเอาแหวนอันนี้ปั๊มครั่งเลยนะครับ เดี๋ยวจะปั๊มให้ทุกคนดูพร้อมๆกันสดๆตรงนี้เลยอ่ะต่อนะครับเงินตรงนี้จ่ายแล้วได้อะไรบ้างนะฮะอย่างแรกก็คือแหวนเนี่ยเขาจะมีการชุบโรเดียมให้ คือจริงๆเงินเนี่ยมันเป็นโลหะที่มีการออกซิไดซ์เหมือนเหล็กเหล็กมันก็เป็นสนิมอะไรไปนะฮะแต่ว่าเงินเนี่ยเขาจะมีความดำๆหมองๆเดี๋ยวผมเอาให้ดู อันนี้คือแพนโดล่านะครับใครรู้จักแพนโดล่าก็จะรู้ว่าเอ้ยเขาเป็นเครื่องเงินเนาะแล้วคุณดูแพนโดล่าของผมดิ คือผมไม่เคยเอาไปขัดที่ร้านแล้วก็ไม่เคยนั่งขัดเองอะไรเลยนะก็เงินที่มันควรจะเป็นสีอะไรแบบเนี้ย มันก็กลายเป็น แบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือทาง Insignia เนี่ยเขาก็จะทำการชุบโรเดียมให้นะ มันก็จะ หลีกเลี่ยงการออกซิไดซ์แบบเนี้ยได้ แหวนอันเนี้ยก็ผมก็ไม่เคยที่จะไปแบบพยายามทำความสะอาด มีใช้ผ้าแห้งๆในการขัดๆนิดนึง ก็ใช้ผ้าเช็ดเงินขัดๆมาปีหนึ่งผมขัดไปประมาณ2ครั้งมั้งขัดลวกๆอะนะฮะ เพราะว่าเขาก็ยัง คงสดใสงดงามอยู่นะครับ ไม่ได้ต้องดูแลอะไรเป็นพิเศษ แค่ พวกแอลกอฮอล์อะไรเงี้ยมันอาจจะทำให้โรเดียมหลุดได้ ซึ่งผมก็โดนบ้างเหมือนกัน เดี๋ยวผมเอาสภาพแหวนให้ดูอีกทีนึงนะครับ หลังจากใช้มาปีหนึ่ง ต่อมาก็คือแหวนของคุณเนี่ยสามารถที่จะสลัก ตัวอักษรเข้าไปด้านในของวงแหวนได้นะครับ ด้านในของวงแหวนที่ผมพูดถึงเนี่ยหมายถึงด้านในที่มันติดกับนิ้วเราอะ เนี่ยด้านในของวงเนี่ยนะครับ สามารถที่จะสลักอะไรลงไปได้ แต่ว่าผมไม่สามารถที่จะมีตัวอย่างให้ทุกคนดูได้นะครับ เพราะว่าผมสละสิทธิ์อันนี้ ผมไม่ได้สลักอะไรลงไป ก็ปล่อยให้มันเป็นเงินเรียบๆแบบเนี้ย คุณอาจจะสลักเป็นชื่อ บุคคลหรือสัตว์ที่มีความสำคัญกับชีวิตคุณหรือจะสลักเป็นคำคมอะไรอย่างเงี้ยลงไปก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีฟอนต์ให้เลือกหลายฟอนต์ด้วย ตัวกล่องของเขาเนี่ยครับด้านในเขาจะมีลายเนี่ย มันเป็นสิ่งที่บอกข้อมูลของแหวนคุณนะครับเนี่ยเขาจะใส่มาในกล่องด้วยเลย กล่องอันนี้ก็เป็นกล่องไม้แบบดูดีเลยนะครับ ก็ ให้มาด้วยเลยเหมือนกัน เอามาเก็บได้นี่ผมก็วางเอาไว้ในลิ้นชักเก็บของผมวางเอาไว้อย่างเงี้ยแล้วก็ พอผมใช้แหวนเสร็จเอามาถอดผึ่งเอาไว้คืนหนึ่งผมก็สวมกลับเข้าไป ในซองนี้ก็จะมีเป็นไอ้เหลืองๆนี่ก็คือผ้าเช็ดเงินนะฮะไม่ต้องดูหรอกแผ่นดำๆที่อยู่ในซองที่ทุกคนเห็นเนี่ยก็คือด้านในเขาจะมี เป็นลวดลายอะไรครับที่ อยู่บนแหวนของเราสำหรับด้านหลังก็จะมีตั้งแต่ทำขึ้นเมื่อไหร่วัสดุเป็นอะไรใครเป็นคนทำนะฮะแล้วก็ คนที่สลักแหวนเนี่ยคือใครแล้วก็มีคอนแทคนะครับว่าถ้าเกิดว่าอยากให้ดูแลแหวนให้เนี่ยติดต่อตรงไหนได้บ้างนะครับทางด้านนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ที่เกี่ยวข้องกับเครื่องประดับเครื่องเงินอะไรแบบนี้แหละถ้าเกิดว่าใครมีความรู้ตรงนี้ก็จะดูกันออกแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่คนที่สั่งทำแหวนแบบที่สามารถใช้ปั๊มครั่งได้นะทาง Insignia เนี่ยเขาก็จะมีกล่องนี้ครับส่งมาด้วยกล่องนี้คืออะไร ด้านในจะมีแบบนี้ฮะ อันนี้คือแท่งแว็กซ์แล้วก็ข้างบนนี้ก็ใช่ฮะไฟแช็กส่วนด้านใต้ไฟแช็กเนี่ยก็จะ ด้านใต้ไฟแช็กเนี่ยก็น่าจะเป็นกระดาษที่เอาไว้ให้ทุกคนเนี่ยลองหยดครั่งแล้วก็ลองเอาแหวนปั๊มดูเล่นนะครับ ก็จะแถมมาเป็นแบบนี้เลยท้าให้ลองเลยว่าแหวนเนี่ยมันจะสามารถปั๊มครั่งได้นะฮะใครที่ได้มาก็ลองปั๊มเล่นดูได้เลยนะครับแต่ว่าผมเนี่ยเก็บเอาไว้จนวันนี้เพื่อที่จะเอามาปั๊มให้ทุกคนเนี่ยได้ดูไปพร้อมๆกันมาต่อกันที่ขั้นตอนการสั่งทำแหวนนะครับหลังจากที่ทุกคนสั่งทำแหวนเรียบร้อยแล้วเนี่ยยังไม่รู้ไซส์นิ้วของตัวเองไม่เป็นไรนะครับทางคุณคิดเนี่ยเขาจะประเมินราคามาคร่าวๆคุณจ่ายมัดจำไปก่อนครึ่งหนึ่งจากนั้นเนี่ยเขาจะส่งที่วัดนิ้วมาครับสมมุติประเมินออกมาอย่างผมเนี่ยตอนแรกประเมินออกมาว่านิ้วอยู่ในช่วง 50-60 มิลลิเมตรนะครับ แต่สุดท้ายนิ้วผมเนี่ยมัน 49 มิลลิเมตร ตอนที่เราจ่ายอีกครึ่งหนึ่งตอนที่จะรับของเนี่ยจากที่เราจ่ายเกินไซส์นิ้วของเราไปแล้วนะฮะก็ครึ่งหลังก็จะจ่ายน้อยลง หลังจากที่เราเริ่มขั้นตอนการสั่งทำแหวนเนี่ย ก็จะมีเป็นซองจดหมายส่งมาให้ ก็จะมีการปั๊มครั่งแบบนี้ด้วย ซึ่งแน่นอนนะฮะผมไม่กล้าเปิดตรงนี้เพราะรู้สึกว่า มันดูมีค่า ผมก็เลยระเบิดข้างซองนะฮะ เรียกว่าเป็นเซตวัดรอบนิ้วมาให้เรานะครับ ลักษณะแบบนี้เลย แล้วก็มี QR code ที่เราเนี่ยสามารถที่จะสแกนเข้าไปเพื่อดูวิธีใช้ที่วัดนิ้วอันนี้เนี่ยมีทั้งเวอร์ชั่นภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับ ก็จะมีวิธีสอนเป็นวิดีโอเลย แล้วก็มี วิธีคร่าวๆเขียนเอาไว้ในนี้แล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะหยิบก็หยิบออกมาอย่างนี้เลย บนที่วัดนิ้วอันนี้เนี่ยมันก็จะมีตัวเลขนะครับเป็นมิลลิเมตรให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะวัดนิ้วของตัวเองได้นะฮะแล้วก็รู้ไซส์เลย ก็ลองรูดไปที่ ไซส์หนึ่ง แล้วก็ ลองสวมนิ้วดู พอสวมเข้ามาเนี่ยต้องเช็คอีกทีหนึ่งนะว่ามันไม่ได้เลื่อนออก ผมคิดว่าถ้าใครมีประสบการณ์ในการสวมแหวนอยู่แล้วเนี่ยก็จะจับ feeling ถูกว่าควรจะใส่แน่นประมาณไหน แต่ว่าผมเนี่ยไม่รู้นะครับ ทุกคนไม่ต้องกังวล ถ้าใครไม่เคยใส่แหวนไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่าคุณคิดเนี่ยเขาจะดูแลตลอด ให้เราถ่ายรูปไอ้ตัวแหวน <laughs> ไอ้ตัวที่วัดนิ้วเนี่ยส่งไปให้คุณคิดดู คุณคิดก็จะให้คำแนะนำมานะครับ อย่างเคสของผมเนี่ยเล่าให้ฟังแล้วกัน คือตอนแรกผมเริ่มที่ 50มิลลิเมตรครับ คือผมรู้สึกว่า เอ้ย ไอ้50เนี่ย มันคือมันแบบว่ามันสวมเนี่ยมันใช้ง่ายดี มันเข้าเข้าออกออกง่าย มันไม่แน่น เพราะว่าคนไม่เคยใส่แหวนอาจจะกลัวถอดแหวนไม่ออกอะไรแบบนี้นะครับ ผมก็บอกว่า เอ้ย มันก็ 50เนี่ยมันก็ พอดีแล้วก็ใส่ถอดเข้าถอดออกง่ายดีนะ เพราะว่าไม่ได้ตั้งใจจะใส่ตลอดเวลาของชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะครับ ก็ส่งไปให้แล้วคุณคิดก็ถามว่า มันติดข้อนิ้วสักนิดนึงไหม ผมก็บอกว่ามันติดนิดเดียว แต่ว่าโดยรวมคือมันถอดเข้าถอดออกสะดวก คุณคิดก็เลยบอกว่าให้ลอง 49 ดู ผมก็ลองเลื่อน 49 พอผมเลื่อนเป็น 49 ปุ๊บเนี่ย คือ ตอนใส่อะใส่สะดวก แต่ตอนออกเนี่ยมันจะติดตรงข้อนิ้วนิดนึง มันจะดึงออกยากนิดนึงนะครับ มันจะต้องใช้ความพยายามในการ ดึงออกนิดหน่อย ผมพูดเลยว่าตอนนั้นนะผมไม่ชอบ feeling ของการใส่ 49 มิลลิเมตร คือ bias อะอยากได้ 50 แต่ว่าคุณคิดก็ บอกว่าพอแหวนของจริงมันมาเนี่ย ลักษณะของแหวนมันจะมีความมน มันจะไม่ได้เป็นเหลี่ยมๆเนี่ยขอบของมันเนี่ยมันจะมีความมนไม่ได้เหลี่ยมเท่าไอตัววัดแหวน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันเป็นโลหะ มันก็จะมีความลื่นอะไรของมันนะฮะ คุณคิดก็บอกว่า 49 เถอะ ผมก็ กลัวถอดแหวนไม่ออก แต่ก็เชื่อคุณคิดนะครับ แล้วผมบอกทุกคนเลยว่าถ้าคุณคิดแนะนำอะไรอ่ะอย่าดื้อ เพราะว่าพอผมเอามาใส่จริงๆเนี่ย คือการถอดเข้าถอดออกแต่ละครั้งเนี่ยมันยากง่ายไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับสภาพของนิ้วเรา เนี่ยผมก็ใส่ง่ายนะแล้วก็ตอนถอดเนี่ย มันก็จะติดนิดนึงแต่ไม่ยากคือก็ขยับนิดหน่อยนะครับแล้วก็อีกเทคนิคหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่าคุณเหยียดนิ้วตรงอย่างเงี้ย มันจะติดหนังย่นๆตรงนิ้วคุณต้องคลายนิ้วให้มันมีความอ่อนๆนิดนึงแล้วก็ใช้การ บิดๆแล้วก็ขยับขยับอย่างเงี้ย นะครับ แล้วมันก็จะออกง่ายแต่ว่าใช้ในชีวิตประจำวันแบบที่เราไม่ได้ไปพยายามที่จะ ดึงเขาออกอะก็มันก็ ไม่หลุดนะฮะสะบัดอย่างเงี้ยมันก็อยู่ที่เดิม เพราะฉะนั้นเรื่อง sizing เนี่ยคือขอให้เชื่อคุณคิดนะครับต่อมาพูดเรื่องดีไซน์แล้วกันนะครับเพราะว่าเป็นขั้นตอนที่ อาจจะจินตนาการไม่ออกนิดนึงว่าเริ่มต้นกันยังไงการดีไซน์หน้าแหวนเนี่ยผมคิดว่ามันต้องเริ่มต้นจากคุณต้องการจะสื่อสาร อะไรบนตัวแหวนก่อนมันสามารถเป็นอะไรที่เป็น symbolic เป็นเชิงสัญญาหรือว่าคุณจะพูดตรงๆเลยก็ได้นะครับอย่างของผมเนี่ยมันก็จะผสมผสมกัน ผมยกตัวอย่างของผมเลยแล้วกันนะฮะก็คือผมเนี่ยเริ่มจากว่าผมอยากให้ดีไซน์ของผมเนี่ยมันมี laurel wreath คือมันสื่อความหมายถึงชัยชนะ นะฮะแล้วก็ ผมรู้สึกว่ามันทำให้ภาพมันเกิด balance ได้ง่ายผมอยากให้แหวนเนี่ยมันดูค่อนข้างที่จะสมมาตรกันคือตัวอักษร A กับ W เนี่ยมันเป็นตัวอักษรที่สมมาตรอยู่แล้วก็คือถ้าคุณหั่นมันครึ่งนึงแล้วคุณจับมัน reflect ออกไปอีกด้านนึงเนี่ยมันก็จะเหมือนเดิมมันไม่เหมือนตัว B ที่ถ้าคุณหั่นมันครึ่งนึงตามแนวตั้งเนี่ยแล้ว พลิกมันออกไปอ่ะ มันจะไม่ใช่ตัว B นึกออกไหมฮะคือ A กับ W ที่ผมอยากใส่ลงไปเนี่ยมันสมมาตรอยู่แล้ว A กับ W เนี่ยที่เห็นฟอนต์มันออกมาเป็นแบบนี้เพราะว่าแหวนที่ผมส่งไปเป็น reference ในช่วงแรกของการ เริ่มคุยกันเนี่ยมันเป็นแหวนที่เป็น coat of arms ซึ่งมันก็จะมีความเป็นอังกฤษอังกฤษอะไรเงี้ยมันก็เลยจะออกมาเป็น ลักษณะที่ ดูยุโรปยุโรปนะครับมันคือความสำคัญของ reference นะเพราะว่าคนที่อยากจะได้แหวนเนี่ยเขาก็จะมีความคิดที่แตกต่างกันบางคนอาจจะอยากได้อะไรที่มันดูไทยๆบางคนอาจจะอยากได้อะไรที่มันดูจีนๆอะไรแบบนี้ครับเพราะฉะนั้นก็ reference สำคัญมากหาที่มันใกล้เคียงกับแบบที่คุณอยากจะได้มากที่สุดส่งให้เขาเหนือขึ้นไปของตัว AW เนี่ยคือผมใส่เป็นนกกระจอกครับเพราะผมรู้สึกว่านกกระจอกเนี่ยมันชื่อกระจอกแต่ที่จริงมันเป็นนกที่เก่งแล้วก็มันเป็นนกสามัญประจำบ้านนะมันมีทั่วไปผมอยากให้มันเป็นนกกระจอกที่กำลังทะยานขึ้นไปด้านบนเพราะฉะนั้นมันจะเป็น point of view ที่เราจะเห็นท้องของนกกระจอกแล้วมันก็ทะยานขึ้นไปแบบนี้นึกออกไหมฮะและใต้ปีกของมันเนี่ยผมอยากให้มันเป็นพระอาทิตย์กับพระจันทร์เพราะอยากสื่อถึงความสามารถในการขึ้นไป อยู่ในจุดที่สูงของอะไรที่มันสามัญธรรมดา แต่ว่ามันมีความเก่งในตัวนะ คือผมว่ามันเป็นสัญลักษณ์ที่แทนคนทั่วๆไปสามัญชนแบบเราไม่ได้เกิดเป็นลูกของพญาอินทรีอะไรนะฮะ เราส่วนใหญ่เนี่ยคือเกิดเป็นคนธรรมดา แต่ว่าเราสามารถที่จะเก่ง แบบนกกระจอกได้นะฮะ เราต้องสามารถขึ้นไปอยู่ในจุดที่สูงได้ อยู่เหนือพระจันทร์เหนือพระอาทิตย์ได้อะไรแบบนี้ฮะ ซึ่งในความเป็นจริงนกตัวนี้จะตายนะครับ <laughs> เพราะว่าการออกไปนอกอากาศมันเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ แต่นั่นแหละฮะ คือผมว่ามันเป็น symbolic แล้วผมว่ามันก็ต้องมีความเบียวนิดนึงเพื่อที่จะสามารถสื่อสารความหมายบางอย่าง แล้วถ้าใครจะดีไซน์แหวนของตัวเองเนี่ยผมไม่อยากให้แบบกลัวนู่นกลัวนี่นะฮะ อยากให้คิดออกมาเลย มันไม่มีถูกไม่มีผิด มันคือบางสิ่งที่เราจะสามารถเห็นแล้ว บอกอะไรกับตัวเองได้เสมอ ซึ่งมันจะต้องชัดและมันจะต้อง ผมว่ามันต้องเป็นความคิดแรกของทุกคนเวลาที่นึกถึงเรื่องเนี้ยคือเห็นสัญลักษณ์อันเนี้ยแล้วเราจะนึกถึงเรื่องเนี้ยมันต้องสื่อสารกับตัวคุณชัดเจนที่สุด อย่าไปแคร์คนอื่นนะปล่อยจินตนาการออกมาเต็มที่เลย ถ้าใครคิดว่าตัวเองเป็นคนธรรมดาเหมือนกับผม แล้วก็อยากจะเอาดีไซน์เนี้ยไปใส่ลงในแหวนของตัวเองก็บอกผมได้นะครับ เดี๋ยวผมส่งไฟล์เวกเตอร์ให้สำหรับใครที่จะดีไซน์เป็นของตัวเองนะฮะก็เราก็เล่าให้คุณคิดฟังไปหมดเลยครับ อยากได้ Laurel Wreath ด้านข้าง อยากได้ AW ตรงกลาง แล้วก็อยากได้นก POV ใต้ท้อง อยู่ด้านบน แล้วก็มีพระอาทิตย์กับพระจันทร์เนี่ยอยู่ใต้ปีกสองฝั่งเล่าไปแบบนี้ฮะแล้วคุณคิดจะเอา reference ไปเอาไอเดียของคุณไป แล้วทำมันออกมาให้มัน เป็นดีไซน์ของคุณ เป็น draft แรกว่าเอ้ยมันเข้าเขาหรือยังเข้าแนวทางแบบที่อยากได้หรือยัง ถ้ามันเริ่มเข้าแล้วเนี่ยเราก็ค่อยๆแก้ไปเป็นทีละจุดทีละจุดว่า อยากจะให้ไอ้นู่นไอ้นี่เปลี่ยนไปยังไงบ้างนะครับ อย่างเช่นของผมเนี่ย draft แรกมาพระจันทร์ที่คุณคิดเขาไปตีดีไซน์ออกมาเนี่ยมันก็มี2แบบนะครับ ก็คือเป็นกลมๆเลย แล้วก็มีเป็นตะปุ่มตะป่ำเป็นดวงจันทร์ กับอีกอันนึงคือเป็นจันทร์เสี้ยว ซึ่งผมรู้สึกว่าจันทร์เสี้ยวเนี่ยมัน clean กว่า โอเคมันจะดูไม่ได้สมมาตรเป็นกลมๆเหมือนพระอาทิตย์อีกฝั่งหนึ่ง แต่ผมรู้สึกว่ามันสื่อสารความเป็นพระจันทร์ได้โดยที่มันดู clean กว่า ก็เลยเลือกที่จะเดินต่อในแนวทางนี้นะครับ เลือกไอ้ตัวเนี้ยมาเป็นตัวตั้งต้น จากนั้นเนี่ยผมก็มีการปรับแก้เรื่องขนาดของดวงจันทร์ เรื่องความห่างระหว่างไอ้ตัวปลายของ Laurel Wreath เนี่ยกับปลายปีกของนกอะให้มันมีความอ้าเพิ่มขึ้นหน่อยให้มันอึดอัดน้อยลงหน่อยอะไรแบบนี้นะฮะก็แก้กันไป ซึ่งทุกคนเนี่ยสามารถขอแก้ไปเรื่อยๆ ในตัว draft เนี่ยจนมันเหมือนแบบที่อยากได้มากที่สุดนะฮะก็บอกทางคุณคิดไปได้เลย คือผมว่าทุกคนเข้าใจกันว่าการที่จะถ่ายทอดภาพในหัวออกมาให้อีกคนนึงเห็นภาพเดียวกันมันเป็นสิ่งที่ยากนะฮะซึ่งทางคุณคิดเนี่ยเขาก็จะมีช่างอยู่หลากหลายแขนงเหมือนกัน ที่จะมา รองรับกับไอเดียของคุณนะอย่างเช่นลายที่เป็นสัตว์ลายไทยอะไรแบบนี้ก็จะเป็นช่างคนหนึ่งลายที่มันเป็นเลขาคณิตเป็นสามเหลี่ยมอย่างเช่นทำเป็นวงเวียนเข็มทิศทางคุณคิดเขาจะเรียกว่าเป็นลายวิศวะแล้วก็ลายแบบนี้คุณคิดจะเป็นคนลงงานเองเลยส่วนในเคสของผมเนี่ย base หลักๆของมันนะคือจะเป็นตัวอักษรเพราะฉะนั้นช่างที่จะดีไซน์เนี่ยจะเริ่มดีไซน์ใน กระดาษนะครับใช้ดินสอเขียนเลยคือช่างที่ใช้ดินสอออกแบบเนี่ยจะเป็นคนเริ่มงานจากนั้นเขาจะเอาไอ้งานในกระดาษเนี่ยมาทำให้มันเป็นไฟล์ดิจิทัลอีกทีหนึ่งแล้วถึงเอาไปลงงานแหวนเนี่ยแหละครับคืออยากได้ไงขอให้เล่าออกมาให้หมดนะฮะเอาให้มันตรงความชอบที่สุดจริงๆหลังจากดีไซน์เริ่มลงตัวแล้วเนี่ยฮะคืองานฝั่งอื่นมันก็จะเริ่มดำเนินไปด้วยเลยนะก็คือคุณคิดเนี่ยจะมีเป็นพิมพ์แหวนมาให้ดูว่า สัดส่วนแหวนของเราเนี่ยมันจะออกมาหน้าตาประมาณนี้นะแล้วจะมีเป็นแหวนที่เป็นตัวแม่พิมพ์เนี่ยมาให้ดูเราก็เช็คสัดส่วนอีกทีนึงว่ามันเป็นแบบที่เราพอใจแล้วหรือเปล่ามันจะค่อยๆเห็นภาพมากขึ้นตามขั้นตอนซึ่งแทบทุกขั้นตอนเนี่ยคุณคิดเขาจะถ่ายรูปหรือเอาภาพเนี่ยมา confirm กับลูกค้าตลอดคุณคิดเขาบอกว่าเขาไม่อยากคิดแทนลูกค้าเลยแม้แต่ขั้นตอนเดียวเพราะว่าไอ้แหวนอันเนี้ยมันต้องเป็นแหวนที่ลูกค้าอยากได้ไม่ใช่แหวนที่เจ้าของร้านอยากทำมันต้องเป็นแหวนที่ลูกค้ารู้สึกว่ามันเป็นแหวนของเขาอ่ะเพราะฉะนั้นตลอดการสั่งทำเนี่ยมันจะต้องมีการสื่อสารมีการ confirm มีการเคาะจากทางเรากลับไปทางร้านตลอดแล้วก็ในขั้นตอนนี้ของผมเนี่ยคุณคิดเอาแหวนของตัวเองมาเทียบกับแม่พิมพ์ของแหวนผมให้ดูด้วยแล้วก็บอกมาว่าจริงๆหน้าแหวนเนี่ยมันสามารถที่จะลดความหนาลงได้แล้วคุณคิดก็จะถามว่าเราจะเอาไหมซึ่งผมก็อยากให้มันเป็นแบบ เดิมๆนะฮะก็เลยไม่ได้ให้ลดความบางลงให้มันเป็นแบบดั้งเดิมดั้งเดิมมาเลยหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะได้เห็นแล้วฮะว่าลายของเราลงบนโลหะเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วพอปั๊มลงบนครั่งเนี่ยมันจะออกมาหน้าตาเป็นประมาณไหนเราพอใจแล้วหรือเปล่าในสัดส่วนความลึกความตื้นของแต่ละจุดของแหวนจากนั้นก็ต้องมีการ confirm อีกฮะแล้วคุณคิดก็จะเอาไอ้ลายของเราเนี่ยไปติดกับตัวแหวนแล้วก็จะมีการ finishing ตัวแหวนอะไรต่างๆอีกทีหนึ่งนะฮะจนเสร็จแบบที่เป็นเงาเงาสวยๆมาเลยมาจนถึงขั้นตอนนี้เนี่ยคุณคิดก็ยังให้เรา confirm อีกทีหนึ่งนะฮะว่าเป็นยังไงบ้างชอบไหมสวยไหม ซึ่งผมคิดว่าจริงๆมันก็คล้ายๆ fitting suit แหละเนาะก็คือยิ่งเราผ่านขั้นตอนต่างๆไปมากขึ้นเนี่ยการแก้มันก็จะยากมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็เราก็ต้องคอยเช็คคอยจินตนาการด้วยว่ามันจะออกมาเป็นยังไงจะได้แก้ได้ทันนะครับตอนส่งมาเนี่ยไอ้กระดาษอันเนี้ยที่ผมเอามาตั้งเอาไว้เนี่ยนะฮะก็คือมันเป็นกระดาษที่ ไอ้กล่องแหวนเนี่ยมันจะอยู่ในกล่องกระดาษอีกทีนึงแล้วกล่องกระดาษนั้นก็จะใส่อยู่ในนี้ครับแล้วก็ห่อแล้วก็กระดาษห่อของเขาอันเนี้ยก็จะมีการปั๊มครั่งเป็น ลาย Insignia แบบนี้มาด้วยนะฮะสังเกตว่าอะไรที่มีครั่งติดมาเนี่ยผมก็จะเก็บเอาไว้หมดเลย อันนี้ก็เก็บเอามาให้ทุกคนดูด้วยนะ เพราะว่า ผมว่าทุกอย่างมันดูดี มันดูแบบเป็นประสบการณ์ที่ดีนะฮะ อันนี้เดี๋ยวผมให้ดูแล้วกันว่าผ่านมาประมาณ 1 ปีแล้วเนี่ยแหวนเป็นยังไงกันบ้าง อย่างที่บอกนะฮะว่าแหวนเนี่ยผมขัด ไปแค่ 2 ครั้งนะครับ เรียกว่าขัด ก็ไม่ค่อยได้หรอก เรียกว่าผมเช็ดๆเอาแล้วกัน จริงๆตัวแหวนเนี่ยภาพรวมคือยังดูดีมากๆนะครับ หน้าแหวนเนี่ยยังใสกิ๊งอยู่เลย ถ้าเกิดว่าดูใกล้ๆจริงๆเนี่ยจะเห็นว่ามันก็มีรอยข่วนๆรอยขนแมวอะที่เขาเรียกว่ารอยขนแมวอะ ก็มีอยู่บ้างนะครับ แล้วก็ด้านในของลายเนี่ยก็จะเหมือนมีอะไรเข้าไปติดๆอยู่บ้างเหมือนกันนะครับ ก็ไม่รู้จะมีผลกับการปั๊มครั่งหรือเปล่า แต่ก็เดี๋ยวเราก็จะได้เห็นกัน หลักๆเลยที่แหวนได้รับความเสียหายเนี่ยก็คือด้านล่างตรงนี้นะครับ เพราะว่าเวลาที่เราใส่แหวน แบบนี้เราก็ใช้มือของเราไปกำนู่นกำนี่ดึงนู่นดึงนี่นะครับ ตรงนี้มันก็จะขูดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรา เพิ่งผ่านช่วงโควิดกันมาไม่รู้ว่าเรียกว่าผ่านแล้วหรือยังหรือว่ายังอยู่นะครับ ก็ต้องมีการล้างแอลกอฮอล์มือตลอดแล้วมันก็เผลอครับเพราะเราก็ใส่แหวนอยู่อย่างเงี้ยก็เผลอเอาแอลกอฮอล์ลงเช็ดมืออะไรมันก็โดนแหวนก็สังเกตว่า ตรงด้านล่างเนี่ยมันก็จะมีความ เงาน้อยกว่าส่วนอื่นแหละแล้วก็รอยขีดข่วนค่อนข้างเยอะนะครับบางรอยเนี่ยก็จะลึกเข้าไปถึงเนื้อโลหะด้านในเลยแต่ว่าก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับไอตัวที่ซีเรียสเนี่ยคือด้านบนซึ่งยังดูดีอยู่มากๆ1 ปีนะครับ เดี๋ยวลองปั๊มครั่งให้ดูกันด้วยเซตปั๊มครั่งของทาง Insignia นี่แหละ เดี๋ยวลอง ปั๊มให้ดูกันนะฮะว่าเป็นยังไงเพื่อความสะดวกในการถ่ายทำผมขอถอดแหวนออกมาปั๊มแล้วกันนะมันจะได้ ไม่ทุลักทุเลเกินไปเพราะว่าตอนนี้ผมนั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับกล้องตื่นเต้นฮะทุกคน The moment of truth ผมรอเวลานี้มาเป็นปี กระดาษไหม เจ้าโจ๊ก ดีนะไม่ทะลุโดนผ้า ผมขออีกรอบ แก้ตัวแก้ตัว มือใหม่ของแท้ครับคุณเพราะว่า ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันต้องทำยังไงนะฮะ นี่จะไหม้อีกแล้ว น่าจะพอแล้วมั้ง เดี๋ยวลองปั๊มให้ดูนะครับ ชึบ คือไอ้กระดาษแบบเนี้ย ผมคิดว่าแว็กซ์มันน่าจะไม่ติด เดี๋ยวเราลองแกะออกมาจากหน้าแหวนพร้อมๆกันฮะว่า ลายเขาเป็นยังไง นี่คือลายที่เกิดขึ้นครับ งดงามมาก เฮ้ย ดูดีมากเลยอะ แล้วก็เป็นแบบที่เขาบอกจริงๆ คือครั่งไม่ติดนะครับ 2.5 wax seal impression นะครับ ไม่ติดจริงๆ นี่ครับลายออกมาสวยเลยฮะ แต่อาจจะต้องฝึกกันอีกนิดนึงนะครับ ในการลงแว็กซ์ดูดีมากอะทุกคน โอเคฮะทุกคนอีกทีนะฮะ อันนี้ แหวนของเราและอันนี้คือลายที่เกิดขึ้น จากการพิมพ์ด้วยแหวนของเรานะครับ Signet Ring ก็ ลองไปดูกันนะครับ Insignia Bangkok จริงๆเขาทำได้หลากหลายมากเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นแหวนเงิน เงินชุบ แหวนทอง แหวนฝังหิน ฝังอัญมณีอะไรต่างๆ แบบเนี้ยก็ลองเข้าไปดูใน IG ของเขาแล้วกันนะฮะว่าเขาทำอะไรได้บ้าง Insignia Bangkok เขียนติดกันแบบนี้เลย แล้วก็อยากได้แบบไหนก็ <laughs> ส่งไปปรึกษาคุณคิดทาง DM ได้เลยครับ ก็ถ้าอยากได้ลาย artwork ก็ ทักผมมาแล้วกันทาง IG นะครับ วันนี้ก็ฝากเอาไว้เท่านี้แล้วฮะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ